สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้ให้เด่นอยู่ที่ สาม วิ่ง หก และก็วิ่ง แปด นะคะ สาม นะคะ สาม ก็จะให้ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า แล้วก็ สาม เก้า นะคะ หก หก ก็จะให้ หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด แล้วก็ หก เก้า นะคะ แปด แปด ก็จะให้ แปด สอง แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เก้า นะคะ เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้ สาม สาม หก หก แปด แปด แล้วก็ เก้า เก้า นะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวก็จะให้ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หก สาม แปด ห้า แปด แล้วก็ สาม หก แปด นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ